สวัสดีปีใหม่นะคะ เพื่อนๆเพจสี่สหายทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ วันแรกของการแชร์มุมมองนะคะของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ หก มกรานั่นเองนะคะ เรามาดู time frame month กันก่อนนะคะ ส่วนใครที่อยากเห็นภาพการนับ wave นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการมานับ wave ให้ดูกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันวันพุธเนาะตอนไลฟ์สดนะคะ ห้ามพลาดเลยตอนเวลาประมาณ เก้า โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับ wave กันในวันพุธนั่นเองนะคะ วันนี้เรามาดูมุมมองแบบ time frame month กันก่อนนะโอเคนะคะ ใน time frame month นะคะ เราจะเห็นว่าทิศทางของกราฟแน่นอนยังคงเป็นทิศทางของการปรับตัวขึ้นอยู่นะคะ ปรับตัวขึ้นราคานะคะยังคงห่างกับ อี เอ็ม เอ อยู่นั่นเองนะโอเค ทีนี้ ใน time frame month บอกทิศทางว่ายังปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ โดยมี อี เอ็ม เอ ห่างด้วยนะ ทีนี้เราไปดูใน time frame week นะคะ ใน time frame week นะคะ จากชุดที่ราคาปรับตัวลงมาชุดนี้ นะคะนี่ชุดนี้เราจะเห็นว่าเกิดสัญญาณ hidden นะคะ ที่บ่งบอกว่าราคาที่เป็น hidden ก็คือบ่งบอกถึงการ sideway นั่นเอง โดยการ hit เราจะเห็นว่า hit มาถึงชุดด้านล่างเลยเห็นไหม อ่าโอเค เป็นสัญญาณ hidden นะคะ ซึ่งการเกิดการ sideway ชุดนี้นะคะ ถ้าเราใช้เส้น อี เอ็ม เอ เข้ามา เราจะเห็นว่าเส้น อี เอ็ม เอ เป็นไงคะ ประกบเอ่อรับอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งก็บ่งบอกได้ว่า sideway ชุดนี้มีแนวโน้มในการที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเองนะคะ โดยก็จะไปสอดคล้องกับ time frame month เห็นไหมว่ายังคงปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ ทีนี้แล้วการปรับตัวขึ้นของชุดนี้เนี่ยจะปรับจากตรงไหนได้บ้างนะคะ ก็ drop ลงไปที่ day ต่อ พอเราลงมาที่ time frame day นะคะ ใน time frame day เนี่ย ภาพที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือ อี เอ็ม เอ มีการตัดกลาง เห็นไหมคะ ตัดกลางกราฟ อยู่ตรงนี้นะคะ ที่บ่งบอกว่าราคาเป็นภาพของการ sideway นะ โดยที่มีกรอบของการ sideway อยู่ที่กรอบนี้นะคะ อันนี้คือ day นะ เป็นสีเขียวนะคะ และมีแนวรับอยู่ด้านล่าง อันนี้คือกรอบของ day กรอบวิ่งเล่นของ day นะคะอ่ะทีนี้มาต่อ day บ่งบอกได้แค่ว่ากราฟเป็นภาพของการ sideway เวลา sideway เราจะใช้ การยืนเหนือหรือปิดใต้กับ อี เอ็ม เอ ไม่ได้ เพราะว่า อี เอ็ม เอ ไม่ได้บอกทิศทางใดๆใน time frame day นะคะ ทีนี้เราไปดูใน สี่ ชั่วโมงกันว่า สี่ ชั่วโมงมีทิศทางในการบอกเราได้หรือไม่นะคะ โอเค ทีนี้พอเรา drop มาที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คืออันดับแรกเลยนะ ทางซ้ายมือมันจบแล้วล่ะนะคะ ที่เราดูกันมาเนี่ย เห็นไหมคะ ราคามีการปรับตัวขึ้นไม่ new low ใช่ไหมพอไม่ new low บ่งบอกว่าชุดการเคลื่อนที่ชุดนี้กับชุดที่กำลังจะปรับตรงนี้เป็นคนละชุดแล้วนะคะ แล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นแต่ขึ้นด้วยความ Sideway ขึ้นมาด้วยความเป็น sideway เพราะมัน overlap ไปมา ไม่ได้เป็นรูปแบบของการเป็นเทรนด์นั่นเองเห็นไหมคะ แล้วราคาก็มีการปรับตัวลงมาใช่ไหมแล้วเราจะเห็นว่าไม่หลุดแนวรับอีกเช่นกันทำให้ราคาเกิดการดันตัวกลับขึ้นไปได้อ่ะทีนี้เรามาดูว่า เจ้าการเดินทางชุดนี้นะคะ ที่ปรับตัวขึ้นมาชุดนี้เนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าราคามีการปรับตัวลงมาใน สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนที่เขาปรับตัว sideway ลงมาเนี่ย เกิดสัญญาณ hidden นะ ฮิตถึงไหนบ้าง นี่เลย อ่ะ hidden ถึงจุดนี้ ถึงไหมขอขอแบบยืดชัดๆ อ่ะโอเค เกิดสัญญาณ hidden เนี่ยนะคะ เดี๋ยวตีไม่ตรง โอเค เกิดสัญญาณ hidden ถึงบริเวณ area นี้ ก็คือแนวรับชุดนี้นะคะ ตีไว้อึ๊บอ่า แนวรับชุดนี้เป็นภาพของการ hidden การที่เราตีถึงตรงนี้หมายความว่าเขามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาฮิตได้ถึงจุดนี้เลยนะ ซึ่งใน สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นว่าการปรับตัวลงมาเกิดสัญญาณ hidden เนี่ย ตอนนี้ อี เอ็ม เอ ยังคงรับ support อยู่ ถ้าไม่หลุดแนวรับนี้นะคะ ถ้าไม่หลุดแนวรับนี้ มีโอกาสที่จะดันตัวขึ้นต่อได้ด้วยการที่เกิดสัญญาณ hidden ที่เป็น sideway ค่ะแล้วมี อี เอ็ม เอ รับ support อยู่นั่นเอง โดยที่นะคะ ถ้าเราจะดูว่าชุดนี้เขาปรับจบแล้วหรือยังในการปรับตัวลงชุดนี้ เราก็ต้องมาโฟกัส เจ้าชุดลงชุดนี้นะคะ ที่ลงมาด้วยความเป็น mono wave อ่าเราไปดู หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าใน สี่ ชั่วโมงเราไม่เห็นชุดการพักตัวเลย ซึ่งพอเรา drop มาที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าชุดตรงนี้นะคะ ที่ปรับตัวลงมาเนี่ยใน หนึ่ง ชั่วโมงเห็นชุดการพักตัวแล้ว โดยนะคะ โดยที่ หนึ่ง มีการพักตัวชุดนี้นะคะ หนึ่ง ชุดนะสองอยู่ตรงนี้นะคะ ชุดการพักตัวนะ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยราคามีการดันราคาขึ้นมานะคะ ชนกับ อี เอ็ม เอ ไม่สามารถผ่านได้ สี่ ชั่วโมง มัน day week ใช่ไหมมัน มัน อี เอ็ม เอ รับอยู่ด้านล่างเลย week อี เอ็ม เอ ก็รับอยู่นะคะ day เป็น sideway ก็จริงนะ เป็น sideway อยู่นะ แต่ก็ค่อนไปทางที่ยืนเหนือถูกไหมคะ และ สี่ ชั่วโมงเองก็ อี เอ็ม เอ รับ support แต่เป็นการลงมาเป็นการชน อี เอ็ม เอ ถูกไหมคะ การชนจะบ่งบอกได้ว่าอาจจะเป็นการปรับขึ้นชุดสุดท้ายหรือจบชุดนี้เลยก็ได้ ทีนี้ สี่ ชั่วโมงตอนนี้บอกได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าไม่มีชุดการพักตัว เราเลยมาใช้ภาพของ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง โดยที่ หนึ่ง ชั่วโมงเห็นไหมว่ามีการพักตัว สอง ชุดนะคะ ราคามีการดันตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็ข้าม segment ชุดนี้มาแล้วนะ นี่ข้ามแนวต้านชุดนี้ลงขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง ชั่วโมงถ้าราคาจะปรับตัวขึ้นนะคะ ราคาก็ควรที่จะต้องไม่หลุดแนวรับชุดนี้ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ที่เป็นสีชมพูนะ จุดต่ำสุดคือจุดจบของ sideway นะคะ ที่จะมาพร้อมกับโซนต้นกำเนิดเสมอ เราตีไว้ก่อน อ่า โอเค ถ้าจะขึ้นนะ ราคาพักตัวจะต้องไม่หลุดอันนี้ โดยที่นะคะ เราก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะ เราจะต้องรอภาพนี้ ชุดนี้พักตัวกลับลงมา ไม่หลุดแนวรับนะคะ มีสัญญาณใน time frame เล็กๆ ที่บ่งบอกว่าจะปรับตัวขึ้นได้ อ่ะชุดนี้เราค่อยหาจุดในการที่จะ follow buy เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เราเห็นมันเกิดความขัดแย้งของ อี เอ็ม เอ เอ่อของ หนึ่ง ชั่วโมงกับ time frame ใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงยังกดอยู่ แต่ถ้าเรา drop ลงไปนิดนึงล่ะ อ่า drop ลงไป สามสิบ นาที สิบห้า นาที เราจะเห็นว่า อี เอ็ม เอ รับ support แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใน time frame เล็กๆ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ราคา <coughs> ไม่หลุดแนวรับ มีสัญญาณใดๆบริเวณตรงนี้ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้นะคะ ที่ราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นก่อนนะคะ ปรับตัวขึ้นต่อได้เนาะ โอเค โดยที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ชุดนี้ลงมาเป็นฮิตนะ ก็จะเป็นภาพของการ sideway ตีกรอบของเขาหน่อยนะนั่นหมายความว่ายังไง ถ้าราคาชุดนี้นะคะ ที่เราดูจาก หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะคะ ชุดนี้นะ ย่อไม่หลุดนะคะ นั่นหมายความว่าเขาปรับขึ้นมา ถ้ายังไม่ผ่านเส้นสีชมพูด้านบนก็คือแนวต้านนะคะ ยังผ่านไม่ได้ แปลว่าเขาจะยังคง sideway ต่อนะคะ sideway ต่ออยู่ในกรอบ ซึ่งถ้าจะให้เป็นเทรนด์จริง ก็ควรที่จะต้องผ่านแนวต้านชุดนี้ได้นะ ชุดนี้เราค่อยหาจุดในการโอเค follow ขึ้นไปนะคะ โดยที่เดี๋ยวเราหาแนวต้านสี่ชั่วโมงกันนิดนึง <coughs> แนวต้านของสี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมานะ เราจะเห็นว่ามีแนวต้านชุดนี้อยู่เห็นไหมโอเค ภาพของสี่ชั่วโมงเนี่ย มันค่อนข้างเขาเรียกว่าขึ้นด้วยความเอ่อพยายามอะขึ้นด้วยความ overlap เห็นไหมคะ ก็มีโอกาสนะถ้าปรับขึ้นมาชุดนี้ชนแนวต้านชุดนี้อาจจะต้องแบบ อาจจะต้องเก็บทำกำไรกันบ้างละกันนะคะ โอเค อันนี้เป็นจุดที่เรามองว่าเป็นจุดเก็บทำกำไรของเราในจุดแรกก่อนละกันนะคะ ในกรณีที่ผ่านเส้นสีชมพูได้นะ โอเค ทีนี้นะคะ มันเกิดความขัดแย้งอยู่ของหนึ่งชั่วโมง ถูกไหมคะ ที่ยังคงเอ่อยังไม่สามารถผ่านได้ เพราะฉะนั้นอ่ะขอดู เอ็ม สิบห้า ถ้าชุดนี้นะคะ มีสัญญาณ confirm ใดๆดันขึ้นก็คือนะ ก็เราก็จะมีต้านต่างๆแถวๆนี้ เพื่อนๆก็อยู่ใน sideway เนาะ อาจจะเก็บทำกำไรกันไปตามแนวต้านต่างๆนะคะ สองนะคะ ในกรณีที่ตอนนี้หนึ่งชั่วโมง time frame เดียวเองที่ยังไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นการขึ้นอย่างชัดเจน อย่างที่บอกว่าถ้าจะชัดเจน เขาควรจะต้องมาทำไมคะ ไม่หลุดตรงนี้นะคะ มีสัญญาณจึ๊บจึ๊บจึ๊บตรงนี้นะแล้ว ค่อยที่จะดันราคาขึ้นไปได้นะคะ กับสองก็คือว่าถ้าเขาผ่านไปไม่ได้แล้วราคานะคะ มีการหลุดชุดนี้นะลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะกำลังพักอย่างนี้ ราคามีการหลุดแนวรับชุดนี้นะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่ราคาอาจจะยัง sideway พักตัวไม่จบ แล้วปรับตัวลงมาก่อนนะ ได้เช่นกันนะคะ แต่ในทุกๆ time frame ส่วนใหญ่ตอนนี้ อี เอ็ม เอ ค่อนข้างจะ support แล้วล่ะ ภาพนี้ให้เผื่อเอาไว้ถ้าหลุดนะคะ ก็คือ สามารถปรับตัวก็คือพักตัวชุดนี้ยังไม่จบนะคะ ปรับตัวลงมาได้ ซึ่งถ้าจะไปต่อจริงๆของ สี่ ชั่วโมงนะคะ Hidden ไม่ควรหลุดแนวรับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ โอเค อันนี้เป็นอีกหนึ่งภาพละกันเผื่อเอาไว้ให้นะคะ เส้นสีเหลืองในกรณี ถ้าหลุดแนวรับชุดนี้ ถ้าหลุดแนวรับชุดนี้นะคะอ่าชุดนี้เราอาจจะแบบพักตัวไม่จบได้อ่ะทีนี้ drop ลงไปใน time frame ที่เล็กลงอีกนิดนึง สามสิบ นาทีเราจะเห็นว่ามีการตัด อี เอ็ม เอ นะคะ ก็บ่งบอกได้ว่าราคากำลังเข้าสู่ช่วงของการ sideway อยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะถ้าจะ buy ก็อาจจะต้องรอ confirm ภาพเล็กๆตรงนี้แถวๆนี้นะคะ ให้ราคาเนี่ยมีการยก low ยกอะไรแล้วก็ค่อยหาจุด follow นั่นเองเนาะเนี่ยเห็นไหมปรับตัวลงมา รับหนึ่งรับสองถ้าไม่หลุดรับสองอันเนี้ยน่าสนใจนะคะโอเคแต่ถามว่าสามารถปรับลงมาจนถึงแบบตรงนี้เลยได้ไหมได้เช่นกันนะคะ เอาเป็นว่าโดยภาพรวมไม่หลุดแนวรับทั้งหมดตรงนี้นะคะ ถ้าหลุดก็จะกลายเป็นภาพสีส้มตรงนี้ไปนั่นเองอะมุมมองวันนี้มีประมาณนี้นะคะ ง่ายๆง่ายๆง่ายๆรับต้นปีนะคะ อันนี้เป็นเส้นตรงนี้เป็นจุด hidden ของ สี่ ชั่วโมงเนาะที่ราคาไม่ควรหลุดนะคะ hidden อ่ะสีดำอันนี้นะ รับใส่ไว้ด้วยอ่ะเป็นแนวรับที่แนวรับ เอส สี่ ที่เป็น hidden ถ้าหลุดแปลว่าอะไรคะ ถ้าหลุดแปลว่า เอส สี่ ไม่ฮิตแล้วนะ hidden นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ นี่ให้ดูอีกทีภาพ เอส สี่ แนวรับนี้นะ เพราะเขาฮิตแค่ตรงนี้นะคะ โอเค ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะคะ โอเค ภาพณตอนนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นมุมมองมาฝากเพื่อนๆกัน ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกดติดตามแล้ววันพุธนี้นะคะ เราจะมีการมาแชร์มุมมองแบบ Elliott Wave กันในตอนเช้า เก้าโมงนะคะ ยังไงก็ฝากมาติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ สวัสดีค่ะ